เรื่องหลักๆเลยเนี่ยของเจเนสเขาดูถึงอะไรเขาคิดถึงอะไรนะคะปกติเนี่ยการที่คนเราจะแก่เนี่ยมันมีหลายปัจจัยแต่ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือการที่เราโดนพวกมลภาวะสารพัดมลภาวะเลยนะคะโดยเฉพาะความเครียดที่มากขึ้นแสงแดดที่แรงขึ้นนะคะเขาบอกว่าเขามีการศึกษานะคะ genetic หรือว่าพันธุกรรมของคนทางด้านยุโรปกับคนทางด้านเอเชียปรากฏว่าคนทางด้านเอเชียไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยหรือว่าคนในภูมิภาคเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเกิดการบกพร่องของยีนบางตัวซึ่งทำให้เราสะสมของเสียอยู่ในร่างกายได้มากกว่านะคะซึ่งเกิดอะไรขึ้นคะปกติเนี่ยของเสียจะเกิดจากอะไรบ้างเกิดจากมลภาวะในสังคมเมืองเรานี่แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันแสงแดดนะคะอันนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้นะคะเกิดมลภาวะแล้วก็เกิด toxin หรือว่าของเสียสะสมในร่างกายเรานะคะอันนั้นคือปัจจัยภายนอกแต่ปัจจัยภายในอย่างเช่นพวกในร่างกายเราจะมีโปรตีนอย่างเช่นคอลลาเจนอิลาสตินนะคะแล้วก็เป็นพวกระบบหลอดเลือดต่างๆเนี่ยมันจะมีการย่อยสลายตัวของมันเองนะคะแล้วก็จะต้องถูกขับออกไปเรื่อยๆทุกครั้งทุกวันทุกวันแต่ถ้าระบบหลอดเลือดไม่ดีระบบการขับของเสียไม่ดีโดยเฉพาะคนเอเชียที่อยู่ในเมืองนะคะสิ่งเหล่านี้จะสะสมอยู่ในร่างกายแล้วหลังจากสะสมแล้วไปไหนไม่ได้มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็กลายเป็นพวกโรคผิวหนังผดผื่นคันหรือว่าเป็นพวกมะเร็งหรือว่าเป็นภูมิแพ้ต่างๆในที่สุดนะคะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่คนเอเชียโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองต้องคำนึงถึงนะคะพอมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเป็นไงต่อมาคะถ้าเกิดเราไม่สนใจเราไม่เคยดูแลเลยก็ปล่อยให้ผิวพรรณร่างกายเป็นไปตามบุญตามกรรมของเขานะคะสุดท้ายก็ป่วยสุดท้ายก็ไม่สบายหลังๆจะมีคนเป็นโรคผิวหนังเยอะขึ้นเป็นโรคภูมิแพ้เยอะขึ้นโดยเฉพาะอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่นะคะเจเนสเขามีการคิดค้นมีการพัฒนาว่าทำยังไงที่ไม่ให้เราไม่ให้ผิวไม่พรรณไม่ให้ร่างกายเราแก่ไปตามวัยนะคะทำยังไงให้เรายังคงความเป็นเด็กความอ่อนเยาว์ความแข็งแรงของสุขภาพผิวนะคะให้ร่างกายเรายังคงอยู่ต่อไปได้นะคะเขาก็เลยมีการคิดค้นมีการพัฒนาตัวเจเนสขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Luminesce นะคะซึ่ง Luminesce จะมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ตัวนะคะซึ่งมีอะไรบ้างคะ เรียงเซรั่มและ day cream night cream body lotion โอเคค่ะรู้จักกันหมดแล้วไม่ต้องพูดละสบาย นะคะทีนี้มาดูก่อนว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้อย่างที่บอกค่ะเป็นคนเอเชียแล้วก็อยู่ในเมืองอีกปล่อยให้ชีวิตไปเรื่อยๆเป็นไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นคะ แก่ไปตามวัย แสงแดดความเครียดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยความเครียดจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวและความเครียดเนี่ยมันจะสะสมนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยหลักปัจจัยแรกเลยที่ทำให้เกิดความแก่ขึ้นนะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยเขาจะเกิดทำให้เกิดอาการอักเสบเล็กๆอยู่ข้างในผิวข้างในร่างกายในหลอดเลือดแต่บางทีเราไม่รู้สึกหรอกนะคะแต่พอกว่าเราจะรู้สึกเนี่ยมันเกิดเป็นร่องเป็นริ้วรอยขึ้นมาแล้วนะคะ
ยิ่งดูแลเร็วตั้งแต่เด็กๆก็ยิ่งรักษายิ่งยืดอายุความเป็นเด็กได้นะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่ายังไม่แก่เลย20 กว่าๆเองไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวได้ไหม ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ anti aging ได้ไหมนะคะ จริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ anti aging ไม่ได้จำเป็นสำหรับคนที่มีริ้วรอยแล้วนะคะ anti aging หรือ anti aging คือ ป้องกันไม่ให้แก่ นะคะ เพราะฉะนั้นแก่ไปแล้วเพิ่งมาใช้มันไม่ใช่แล้วอันนั้นเป็นการรักษามันจะช้ากว่า เขาบอกว่าต้นทุนของการป้องกันจะต่ำกว่าต้นทุนของการรักษานะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันการใช้ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆก็จะช่วยที่จะค้ำจุนนะคะคอลลาเจนแล้วก็ส่วนต่างๆของเซลล์ส่วนต่างๆของเซลล์เนี่ยให้มันอยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อายุ 30ถึง39 เนี่ยจะเริ่มมีรอยย่นบางๆนะคะ แต่นะคะถ้า 30ถึง39 เป็นคนเอเชียอยู่ในเมืองนะคะริ้วรอยมันไม่ค่อยบางมากมันจะเริ่มลึกพอสมควร แล้วริ้วรอยลึกๆเนี่ยมันรักษายากมากนะคะ
เข้าไปกับการที่เราให้สารอื่นๆ เช่นให้คอลลาเจนให้อิลาสตินเข้าไปเลย อันไหนจะมีปัจจัยดีกว่ากัน เขาบอกว่าถ้าเกิดเราให้คอลลาเจนให้อิลาสตินเข้าไปเลยเนี่ยถ้ามันเข้าไปได้ ให้ไปหนึ่งมันก็จะออกฤทธิ์หนึ่งแต่ถ้าเกิดเราให้ growth factor เข้าไปกระตุ้นการสร้างอิลาสตินกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเราให้ไปหนึ่งเขาสามารถออกฤทธิ์ได้ถึงเป็น 5 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในปริมาณให้ที่เท่าเท่ากันคอลลาเจน 1%หรือว่า growth factor 1%จะออกฤทธิ์ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูมิเนสถึงเลือกที่จะให้ growth factor เข้าไปทำหน้าที่ส่งสัญญาณการทำงานของร่างกายนะคะ หรือว่ายกตัวอย่าง